ก็สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องความกลัวหรือการเรียนรู้อะไรทั้งนั้นนะคะแต่จะมาโชว์นะคะว่าตอนนี้เราทําแอปหลังจากที่ตกงานอยู่สองสาเดือนเนะะี่ยค่ะก็คือแบบมีการทําแอปสองสาแอปขึ้นมานะคะก็คือแอปอน,นี้ก็คือแอปแรกแล้วกอ็อีกแอปหนึ่งก็คือ,อ Story f o r โอเคอันนี้คือแอปอีกแอปหนึ่งนะคะก็คือไว้เรียนรู้นะคะอันนี้คือเนื่องจากว่าฟีเจอร์ อ่าไดอันนี้ก็เป็นอีกแอป,ปหนึ่งที่ d e p l o y ไปแล้วนะคะใช้อเวอร์ซ uh, ูนะคะอ๋ออันนี้ใช้อะไฟล์เบดนะคะแล้วก็แอป,ปนี้แอป,ปนี้ไม่ได้ใช้ AI แต่ว่าเราไปใช้ AI ในการ Generate กระตุ้นะอย่างเงี้ยค่ะ y e a h deserts are really bad at directions อ่าเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียง,งอ่าเรามันก็จะมีถามว่าให้เราลิส n ใช่ไหม she should a v e met us already โอเ y Bad Direction โอเคค่ะก็จะเป็นแอปนี้นะคะเราก็สกิปสกิปไปนะคะมีสกอร์ด้วยตอนสุดท้ายตรงนี้อ่าอันนี้สามารถล็อกอินแล้วก็ล็อกเอาได้ด้วยนะคะต่อกับไฟเบสแล้วนะคะแล้วก็แอปที่สองก็คือเป็นเอ่อ m e l i t Story ก็คืออันนี้จะเป็นการ generate ไปที่ AI นะคะสมมติว่าวันนี้เราอ่านอ่ะอยากให้อ่าน Story เนอะ,นะ,ะเป็น n t u r a l Pick น,นะคะเป็นการสักสอานาทีแล้วกันเป็น w o m e n s Voice นะคะแล้วเราก็เลือกเป็น Speed นี่เลยโอเค ขอรีเฟรชหน่อยเพราะว่าอันนี้จะไม่ได้มีการล็อกอินแล้วก็ store Data ไว้นะคะเพราะว่าเป็นฟอนต์เอล้วนๆเลยนะคะอมีเซฟไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะมันก็จะมาอ่าน generate มาจากเอาใหม่เอาเอาใหม่ละกันก็คือเอา generate นะคะอเสียงนี้สองสานาทีเป็นผู้ชายละกันขอเป็นแบบไวๆแล้วก็อันนี้ก็จะส่งไปที่ API นะคะของ AI นะคะของของเมมไปใช้ a n t h r o p i c ็คือของ Cl o นะคะ าจจะช้านิดนึงเพราะว่าโมเดลมันจะโอ้ก็วอยู่นะรอบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังว่ามันจะอ,าจอ่านยังไง Soft meadow breath you are walking through a gentle meadow soft grass brushes against your ankles whispering quiet secrets the ground feels warm and steady beneath your feet each step is slow each breath is soft the meadow is wide and peaceful tall grasses sway in a gentle breeze moving like slow waves of green and gold sunlight touches everything Okay อ่าเดี๋ยวลองให้มันอ่านช้าหน่อยสิ with a warm soft glow nothing here needs anything from you nothing here expects anything your breathing becomes slower deeper tiny wildflowers dot the land ก็จะเป็นเสียง AI อยู่นะคะอ่านนะคะฟีเจอร์ต่อไปที่คิดว่าอยากจะทําก็คืออยากจะเอาแบบให้ดาวน์โหลดเป็น text ะค่ะมาไว้นะคะอันนี้เดี๋ยวค่อย i m p เ e m นต่อแต่วันนี้ค่ะเป็นแอปที่เรารู้สึกว่ามัน อยากจะแบบเอ้ยอยากจะเอามาให้ให้ทุกคนดูจังเลยอะคือมันดีมากเลยอัอนนี้ดีสําหรับตัวเองมากเลยค่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มทําวันนี้นะคะก็คือเป็นแอปสําหรับ m o อิ interview นะคะอ่ามีอีกหลายฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าอยากทําเพิ่มอยู่แต่ว่าอ,อันนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็น AI interview นะคะ่าสมมติว่าเราจะ interview กับตําแหน่งอะไรก็ตามนะคะเราสามารถเอา job description มาใส่ตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวเป็นจ u n i o r แล้วกันนี่อะ อันนี้ job description นะคะแล้วก็เอามาไหนล่ะโอเคเอามาใส่ตรงนี้อ่าโอเคค่ะอาจจะมีฟีเจอร์ทำให้มันขยายหน่อยอันนี้แบบขยายไม่เห็นตัวเล็กตัวใหญ่โอเคค่อยว่าไปแล้วเราก็สามารถเลือกอ interview type ได้นะคะว่าเราแบบอยากจะให้ interview อะไรเอาอะไรดีอ่าเป็น multiple choice ลกันเนาะซึ่งสามารถเลือกได้หลายอย่างะคะ่ะมี coding ด,ด้วยอืมแต่ว่า coding เนี่ยก็คือ Great, let's get started. Thank you for coming in today. As an expert interviewer, I'll be asking you a series of questions to assess your knowledge and practical experience in the areas of logistics, data analytics, and program management. Let's start with a straightforward knowledge check. Which of the following is the primary purpose of a logistics management system? A. Optimize transportation routes. B. Manage warehousing and inventory. C. Forecast sales and demand. D. All of the above. Excellent. That's correct. A logistics management system is designed to handle the end to end flow of materials, information, and finances. This includes optimizing transportation, managing warehousing and inventory, and forecasting sales and demand to ensure efficient and cost effective operations. Moving on, can you describe a specific example of how you've used data analytics to drive operational improvements for a client? <laughs> Want. can you dis, uh, can you describe a specific example of how you have used data analysis to drive operation okay. um, actually I'm not sure how to answer it. Can you give me an example? No problem Let me provide an example to illustrate the kind of response I'm looking for. One real world example could be how a KMI team used data analytics to help a client in the logistics industry. The client was experiencing inefficiencies in their warehouse operations, with slow inventory turnaround times and high storage costs. The KMI team conducted an in depth analysis of the client's warehouse data, including historical inventory levels, order patterns, and transportation records. By applying advanced analytics and modeling, they were able to identify opportunities to optimize warehouse layout streamline picking and packing processes and adjust inventory stocking levels. The resulting operational improvements led to a 20% reduction in storage costs and a 15% increase in warehouse throughput for the client. Does this help illustrate the type of real-world example I'm looking for in your response? Let me know if you have any other questions. Excellent. Thank you so much, but I just think I should finish my interview and I uh, have to go. Okay, ha. no problem at all, I understand. Thank you for your time today. I appreciate you participating in this mock interview session. Even though we didn't get to complete the full 15 minutes, the responses you provided were helpful for me to assess your knowledge level. Feel free to reach out if you have any other questions in the future. Have a great rest of your day. โอเคค่ะเราก็จะจบนะคะโอเค finish interview ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น performance score นะคะส่งไป AI ก็จะให้ score เรามานะคะว่าเราควรจะเราได้ score เท่าไหร่เพราะเมื่อกี้บอกไม่ได้เลยมันก็จะบอกว่านี่ค a ะ lady has room for improve เราก็จะเอามาว่าแบบเออฉันจะ improve ตรงไหนบ้าง b a บราบรา k i l l อย่างเงี้ improve หมดเลยนะคะอ่าดู e feedback detail แล้ก็มาตรงนี้เราก็จะมาดูตรงที่เราดูที่เราได้คุยกันตรงนี้นะคะว่ามันเราคุย AI, AI อะไร ใช่ป่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการฝึกนะคะโอเคฟีเจอร์ต่อไปที่จะทำอาจจะเพิ่มแบบมีการล็อกอินเข้าไปได้อะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอันนี้เพิ่งทำวันนี้เองนะคะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นอยากจะมาแชรย์ยังไงลองให้ฟีดแบ็กกันมานะคะว่าเราควรเพิ่มฟีเจอร์อะไรดีเราควรทำอะไรยังไงดีนะคะลองแนะนำกันเข้ามาขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีคะ่ะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะดิพอยให้เพื่อนๆใช้นะะขอบคุณมากนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ